ดูนะครับ เครื่องเล็ก <laughs> ที่ยก เดี๋ยวผมยกให้ดู ขึ้นเลย บางเฉียบอะดูเส้นน่ะละเอียดมาก 0.06 คูล่าทำได้ 0.6 อันเนี้ยเส้นเดิมที่ยังไม่ได้ปรับนะดู แตกต่างกันลิบลับ ต่างกันลิบลับเนี่ย เส้นอันนี้เส้นที่ฉีดเมื่อคืนเส้นไม่ได้ปรับแตกต่างกันเลยอันนี้ เส้นประมาณ 0.1 นี่ 0.06 บางเฉียบ เครื่องเรซินทำความละเอียดได้ 0.01 เดี๋ยวผมจะปรับให้เครื่องนี้ทำเท่าเครื่องเรซิน เพราะมันกำหนดแดงทำให้เล็กกว่าเครื่องเรซินอีก แล้วเครื่องจะทำไหวไหมเนี่ย อย่างก็เครื่องเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านแน่นอน โอ้โหบางเฉียบอะดูเปรียบเทียบกับเนื้อไม่คนละอย่างกันเลยเนื้อ เส้นนะดูดิอันนี้แทบมองไม่เห็น ดูเส้น นี่ดูรู้ขึ้นมา บ้าไปแล้ว เครื่องแพงๆยังทำไม่ได้เลยนะไอ้นอน ปรับ อยู่ที่โปรแกรมเนี่ยเข้าไปปรับ ไอ้พวกนี้มันทำให้เราเคยตัวเนี่ยไอ้พวกออโต้เนี่ย ง่ายยากปานกลางเข้าไปปรับเองเลยเด็กๆเรื่องเส้นเรื่องความเร็วเนี่ยเข้าไปปรับเลย 0อันนี้เท่ากับเครื่องเรซินเลยเนี่ย ผมเนี่ยใช้ 0.01 ตอนนี้ใช้ 0.01 ให้เล็กกว่าเครื่องเรซินอีกอะแล้วเครื่องจะไหวไหมเนี่ย โอเคครับ เนี่ยเข้าไปปรับ มันจะเวอร์เกินไปละ เครื่องจีนเครื่องพันกว่าบาท ตอนนี้เก่ากึกไม่ถึงพันแล้วมั้งเครื่อง100กว่าบาทแล้วมั้ง ของผม ใน Lazada เห็นถูกสุด 1,600 มั้ง แล้วร้านอื่นก็ 2,000 กว่าบาท ไม่ต้องซื้อเครื่องแพงก็ได้ เพื่อมันจะทำงานชิ้นเล็กๆก็มา ปรับโปรแกรมเอา ซื้อมาไม่เสียเที่ยวลูก <laughs> โอเคครับเดี๋ยวได้ อะไรมาแล้วไปบูรณะเครื่องใหญ่ เดี๋ยวเครื่องใหญ่ร้องไห้โอ้ย <laughs> ไม่ใช้ผมเลย เดี๋ยวมาดูกัน นี่ดูดิไม่ให้ตั้งเองได้หมดเลย ให้เล็กกว่าเครื่องเรซินเป็น 2-3 เท่าดิ <laughs> แล้วเครื่องไหวไหมเนี่ย ให้เส้นมันเล็กอย่างเงี้ย <laughs> อนูโม เป็นอนู เป็นอนูเป็นโมเลกุลแล้วเนี่ย <laughs> โอเคครับ ไปแล้วครับ ลองไปปรับดูกันนะเด็กๆ เราจนไงอยู่แบบพอเพียง พ่อหลวงร.9ด้วย ใช้ฝีมือเป็นหลัก ครับไปแล้ว อยู่259เหรียญครับ เอาเครื่องพันกว่าบาทมาสู้กับเครื่องเราเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้าน ออกมาให้ดีนะลูกอย่าให้พ่อขายหน้า โอเคครับแม่อยู่สวย เปรียบเทียบเส้นอีกรอบนึง คนละเรื่องกันเลยดูความหนา อันนั้นแทบมองไม่เห็นเลย ไปแล้ว อยู่สวนหักเก้าเหรียญครับ